สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม CloudZero และคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึง Preset ของโปรแกรม OBS ที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับผมก็เป็นแค่แนวทางเฉยๆนะครับ ว่าตั้งค่าอะไรยังไงบ้างนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องตั้งเหมือนผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่ผมตั้งนะครับ แค่ดูว่าเป็นแนวทางเฉยๆ แล้วก็ดัดแปลงให้เข้ากับตัวเองนะครับ เพราะว่าฮาร์ดแวร์ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ตั้งเหมือนผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้หมายความว่ามันจะออกมาเหมือนผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นดูไว้เป็นแค่ตัวอย่างพอนะครับ เป็นแนวทางเฉยๆนะครับ เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผม เราไปดูกันเลยดีกว่า ตอนนี้ผมก็ได้เปิดโปรแกรม OBS ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ที่ผมใช้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ เวอร์ชัน สิบเก้าจุดศูนย์จุดสอง นะครับ ใครที่ยังไม่ได้อัปเดตก็แนะนำว่าให้ลบทิ้งแล้วลงใหม่เลยก็ได้นะครับ ใช้เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยจะดีกว่านะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องของ Preset ต่างๆเลยก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวรายละเอียดยิบย่อยไม่ว่าจะเป็นเสียงไมค์หรือว่าการถ่ายทอดสดนะครับทำยังไง อันนี้เดี๋ยวผมจะไปพูดช่วงท้ายคลิปนะครับ เพราะว่าเผื่อใครเข้ามาแค่อยากดู preset เฉยๆนะ รายละเอียดยิบย่อยเอาไว้ที่หลัง เอาล่ะ ก็เริ่มกันเลยนะ เปิด setting ขึ้นมานะครับผม ตรงนี้นะครับ output ผมจะเริ่มในส่วนของ recording หรือว่าการอัดวิดีโอก่อนนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าเมื่อเริ่มต้นมาเนี่ย ตรง output mode เนี่ย มันจะตั้งเป็น simple นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น advanced ซะนะครับ จากนั้นตรงนี้เป็น standard ส่วนเสียงผมเลือกเป็น เอ็ม พี โฟร์ นะครับ audio track มีทั้งหมด หก track ใช่ไหม แต่ว่าอาจจะเห็นว่าผมติ๊กเอาไว้แค่ สอง เพราะอะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีหลังนะครับ ส่วน encoder นะครับ มีทั้งหมด สาม ตัว มี เอ็กซ์ สองหกสี่ QuickSync นะครับ อันนี้เป็น Intel QuickSync เอช สองหกสี่ นะครับ แล้วก็ NVENC เอช สองหกสี่ นะครับ ถามว่ามันแตกต่างกันยังไง ทำไมผมถึงใช้ตัวนี้ เอาง่ายๆ ตัว NVENC มันก็คือเหมือนเราใช้ Shadow Play อัดนะครับ ถ้าใครมีการ์ดจอของค่าย NVIDIA นะครับ ค่ายเขียว ก็น่าจะรู้จัก Shadow Play นะครับ ก็ผมใช้ตัวนี้เพราะว่ามันไม่กินเครื่องหนักมาก จะเรียกว่าแทบไม่กินเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่ามันก็เหมือนกับเราใช้ Shadow Play อัดนั่นแหละนะครับ ก็อย่างที่รู้ว่า Shadow Play มันไม่ได้กินเครื่องอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่มันไม่สามารถแยก Audio Track ได้แค่นั้นเอง ก็เลยใช้นี่แหละนะครับ เป็นการ์ดจอช่วยอัดแทนนะครับ ส่วน Rescale Output ผมไม่ติ๊กนะครับ เรามาดูในส่วนที่สำคัญกันดีกว่านี่ Bitrate ของวิดีโอนะครับ ผมจะตั้งเอาไว้ที่ สองหมื่น นะครับ Bitrate คืออะไรนะ เอาง่ายๆคือความชัดของวิดีโอนั่นแหละนะครับ ผมตั้งไว้ที่ สองหมื่น อันนี้มันเป็นการอัดแล้วนะ จริงๆเราจะตั้งสูงแค่ไหนก็ได้ มันไม่เหมือนการถ่ายทอดสดนะครับ ถ่ายทอดสดเอาไว้ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่ผมตั้งไว้ สองหมื่น ท่านผู้ชมอาจจะตั้ง หนึ่งหมื่น หรือ หมื่นห้าพัน หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าการ์ดจอแรงๆก็อาจจะยัดไปสัก ห้าหมื่น ก็ได้นะ แต่อย่างที่บอกนะว่ายิ่ง bitrate เยอะขนาดไฟล์ที่ออกมาก็จะยิ่งเยอะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเอาแบบกำลังดีประมาณ หมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น นี่นะกำลังดีแล้วนะ ส่วนตรงนี้ผมก็ใช้เป็น High Quality นะครับ ตัวไฟล์ก็ High Auto ตรงนี้ผมไม่ติ๊กนะครับ แล้วก็ จี พี ยู ตั้งเป็นศูนย์นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนเริ่มมามันตั้งให้เราหนึ่งหรือเปล่านะครับ แต่ตั้งเป็นศูนย์เอาไว้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ Audio กันบ้างนะครับ Audio ทุก track ผมเซตเอาไว้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง bit rate นะครับผมหมดเลยนะ นี่คือ preset ที่ผมใช้อัดคลิปทุกคลิปณปัจจุบันนี้ ต่อไปเรามาในส่วนของการสดกันบ้างนะครับ มาเริ่มที่ตรงนี้ก่อนเลยนะ Audio Track อย่างที่เห็นใช่ไหมอันนี้ผมติ๊กหนึ่งกับสอง ส่วนเวลาสดเนี่ยผมจะติ๊ก Audio Track แค่สามอันเดียวนะครับ แล้วก็ Encoder Encoder เนี่ยนะครับผมจะมีอยู่สองแบบด้วยกัน แบบแรกก็คืออย่างที่เห็นนะครับ ใช้เป็น เอ็กซ์ สองหกสี่ นะครับ ตรงนี้ไม่ติ๊กถูกนะครับ ส่วนตรงนี้ Rescale Output ผมเลือกเป็น เจ็ดสองศูนย์ นะครับ แล้วก็ Bitrate นะครับ ก็คือ สี่พันห้าร้อย นะครับ ส่วน ซี พี ยู Use Preset นะครับ ผมเลือกเป็น Very Fast นะ ที่เหลือผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ แต่ทีนี้เรามาพูดถึงตรงนี้หน่อยดีกว่านะ ตรงนี้นะครับ ตรง preset นี้นะครับผม ยิ่งเราเลือกสูงมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งกิน ซี พี ยู น้อยมากเท่านั้น แต่ใน bitrate ที่เท่ากัน ภาพมันอาจจะแตกมากกว่านะครับ เวลาที่มีการเคลื่อนไหวเร็วๆนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ ซี พี ยู ที่คุณใช้ด้วยนะครับ ว่า ซี พี ยู ที่คุณใช้เป็น ซี พี ยู อะไรนะครับ ของผมสเปคเป็นยังไงเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะ ถ้าใครใช้ ไอ ห้า ก็อาจจะเลือกเป็น Super Fast นะครับ แล้วก็ bitrate สัก สองพันห้าร้อย หรือ สามพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าใครแบบเป็น ไอ ห้า แต่ว่าเป็น gen ใหม่ๆหน่อย gen หก gen เจ็ด ก็อาจจะลอง Very Fast ดูก็ได้นะครับ อย่างที่บอกครับว่ายิ่งสูงยิ่งใช้ ซี พี ยู น้อย แต่ภาพจะยิ่งแตก ยิ่งต่ำใช้ ซี พี ยู เยอะ แต่ภาพจะชัดขึ้นนะครับ ใน bitrate ที่เท่ากัน ผมใช้ Very Fast bitrate สี่พันห้าร้อย นะครับผม เป็นแบบ เจ็ดสองศูนย์ นะ แต่ถ้าหากว่าคิดจะทำเป็น หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ก็แนะนำ bitrate สัก หกพันห้าร้อย หรือไม่ก็ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ส่วนจะเป็น Very Fast หรือว่า Faster ก็อย่างที่บอกครับ ขึ้นอยู่กับ ซี พี ยู ที่เราใช้ ทีนี้มาในส่วนของ encoder แบบที่สองที่ผมใช้ดีกว่าครับ encoder แบบที่สองที่ผมใช้นะคือผมจะใช้ NVENC เอช สองหกสี่ นะครับ ผมจะตั้งเป็น หนึ่งพันแปดสิบ คือผมไม่มีเลือกนะ เพราะว่าจอผมมันตันแค่ หนึ่งพันหกร้อย คูณเก้าร้อย ก็เลยต้องมาพิมพ์เองนะ <laughs> คือถ้าใครมีจอแบบ Full เอช ดี ก็เลือกได้เลยนะ ต่อมาก็คือเรื่องของ bitrate นะครับ bitrate ที่ผมใช้นะครับ ผมจะยัดไปประมาณ เก้าพันห้าร้อย ครับ อย่างที่บอกครับว่าเราใช้การ์ดจอใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่กิน ซี พี ยู มากมายอะไรนัก ผมก็เลยอัด bitrate ไปสูงๆเลยครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอัด bitrate สูงก็เพราะว่าการที่เราใช้การ์ดจอเนี่ย ภาพมันจะค่อนข้างแตกหน่อยถ้าหากว่า bitrate ต่ำๆนะ ประมาณ สี่พัน ห้าพัน เวลามีการเคลื่อนไหวเยอะๆ ภาพมันจะแตกกว่าการใช้ เอ็กซ์ สองหกสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นการเลือก encoder เป็น เอ็น วี ก็เลยต้องใช้ bitrate สูงเข้าว่านะ เพื่อให้ภาพชัด แต่ถามว่าลื่นไหมลื่นแน่นอนนะครับ ไม่กิน ซี พี ยู มาก ไม่กินเครื่องมาก ส่วน Preset ก็เหมือนเดิมครับ High Quality ตรงนี้ก็ปรับเป็น High เอาง่ายๆคือทุกอย่างแทบจะเหมือนกับ Recording หมดเลยนะครับ แตกต่างตรงที่ bitrate คือ เก้าพันห้าร้อย นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ bitrate เก้าพันห้าร้อย หมายความว่าต้องใช้ค่าอัปโหลด เก้าจุดห้า เมกนะครับ ถ้าใครที่จะใช้ encoder NVENC นะครับ อย่างต่ำเลยก็คือต้องมีอัปโหลดประมาณ สิบ เมกขึ้นไปนะ เพราะว่าตรงนี้ผมใช้ bitrate เก้าพันห้าร้อย แต่ถ้าหากว่าเรามีอัปโหลด สิบ เมกนะครับ เราอาจจะลด bitrate ลงมาเหลือสัก แปดพันห้าร้อย ก็ได้ครับ เพราะว่าเราอย่าใช้ bitrate เต็มจำนวนเน็ตที่เรามีนะ ไม่อย่างนั้นเราจะทำอะไรไม่ได้เลยนะ เราจะอ่านแชทไม่ได้ เราจะเปิดเว็บไม่ได้ เราจะทำอะไรไม่ได้เลยหนำซ้ำถ่ายทอดสดเรากระตุกอีกต่างหากนะ เพราะว่าเน็ตเราไม่พอนะ เพราะฉะนั้นต้องเผื่อเน็ตเอาไว้ทำอย่างอื่นอย่างน้อยสักหนึ่งเมกหรือ หนึ่งจุดห้า เมกด้วยนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครใช้เป็น เจ็ดสองศูนย์ อาจจะเอา bitrate สัก หกพันห้าร้อย หรือ เจ็ดพันห้าร้อย ก็ได้ฮะ อย่างที่บอกครับว่าแล้วแต่ฮาร์ดแวร์ของแต่ละคน แล้วก็เน็ตของแต่ละคนด้วยว่ามีเท่าไหร่อะไรยังไงกันบ้างนะครับ ผมแค่มาแนะนำเป็นแนวทางให้ดูเฉยๆนะ นี่แหละคือ preset ที่ผมใช้ทุกวี่ทุกวันในการถ่ายทอดสดหรืออัดคลิป หวังว่า ทุกคนจะเข้าใจได้แบบง่ายๆนะ แต่ถ้าใครสงสัยอะไรก็ถามได้นะ ถ้าตอบได้ก็จะตอบ ตอบไม่ได้ก็ไม่ตอบ เอาล่ะทีนี้นะครับ ต่อมาคือเรื่องของ เรื่องอื่นๆบ้างแล้วนะครับ เรื่องการเซตไมค์แล้วก็ถ่ายทอดสดยังไงนะครับ ในส่วนของ Preset จบไปแล้วนะ ถ้าใครจะดูแค่ Preset ก็ปิดไปได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อย่างที่บอกว่าไปทดสอบกันเอาเองนะครับ ปรับแต่งให้เข้ากับของเราเอาเองนะครับ ไม่ต้องตามผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ หรือจะตามก็ได้แล้วแต่ไม่ได้ว่าอะไรนะ ขึ้นอยู่กับฮาร์ดแวร์ของแต่ละคนล้วนๆนะครับ โอเค ต่อมาแล้วเรามาในส่วนของไมค์กันบ้างนะครับ ไมค์ที่ผมใช้นะครับ เป็นไมค์อะไรก็เดี๋ยวขึ้นชื่อให้ดูนะครับ ทีนี้ในส่วนของไมค์นะผมตั้งค่าอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเราย้อนกลับมาเรื่องของ Audio Track กันก่อนดีกว่านะครับ ว่าทำไมผมถึงต้องเซตนี้เป็นสาม แล้วก็อันนี้เป็นหนึ่งกับสองนะครับ เหตุผลก็มาดูที่ Mixer นะครับ นี่นะครับ ถามว่าเพื่ออะไรนะ เพื่อให้เวลาที่เราจะสดหรือว่าอัดคลิปเราไม่ต้องมานั่งเปลี่ยน audio track ครับผม สมมุติว่าตรงที่ผมถ่ายทอดสดเนี่ย ผมติ๊กไว้อันที่หนึ่งใช่ป่ะ แล้วเผอิญว่าในมิกเซอร์ผมให้เสียงของเดสก์ท็อปมันออกแค่ track หนึ่งนะ แต่เสียงไมค์ไปออก track สอง เวลาเราสดก็จะไม่มีใครได้ยินเสียงเราพูดครับผม ผมก็เลยเลือกแบบนี้ คือเอาไปไว้ใน track ไหนก็ได้ที่เราไม่ได้ใช้ แล้วก็ติ๊กทั้งเสียงไมค์และเสียงเดสก์ท็อปนะครับใน track นั้น ทีนี้เวลาเราสดเสียงก็จะออกทั้งสองเสียงเลยนะครับ รวมกันเป็น track เดียว เพราะเวลาเราสดมันจะได้แค่ track เดียวนะครับ ต้องเข้าใจ ส่วนถามว่าเราจะแยก track ไปเพื่ออะไรนะครับ เพื่อให้เวลาเราอัดคลิปออกมาแล้วมันจะมี audio track สองตัวนะครับหนึ่งก็คือเสียงของ desktop สองก็คือเสียงของไมค์ที่เราพูดอยู่นี่แหละ ถามว่าทำไปเพื่ออะไรนะ เพื่อที่ว่าเวลาเราอัดคลิปมาเสียงไมค์อาจจะเบาไปแล้วก็เพิ่มเพิ่มได้ในโปรแกรมตัดต่อนะ หรือเสียงเกมอาจจะดังเกินไปก็ค่อยไปลดเอาในโปรแกรมตัดต่อครับผม แล้วก็ค่อย render ออกมาอะไรแบบนี้นะ เพราะแบบนี้ผมจึงต้องแยก track นะครับ อีกอย่างการเซตแบบนี้จะได้ไม่ต้องมาคอยนั่งเปลี่ยนด้วยนะครับว่าเสียงไมค์จะมีไหมเสียงเกมจะเข้าหรือเปล่านะครับ ก็เลยแยกมันอย่างนี้ซะเลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนบ่อยๆเอาล่ะทีนี้ในส่วนของไมค์ผมใช้ฟิลเตอร์อะไรบ้างนะ ผมใช้ฟิลเตอร์แค่อย่างเดียวนั้น นั่นก็คือ noise suppression นะครับ ถามว่ามันทำอะไรได้ ตอนนี้ผมใช้ Shadow Play อัดอยู่ ผมไม่ได้ใช้ OBS แต่เดี๋ยวผมจะใช้ OBS อัดให้ฟังนะครับ แล้วไปดูกันว่าใส่กับไม่ใส่มันแตกต่างกันยังไงครับผม เอาล่ะครับ ตอนนี้ผมใช้โปรแกรม OBS อัดอยู่นะครับผม หลายๆคนอาจจะงงว่าไอ้แล้วมันแตกต่างกันยังไงนะ แตกต่างจากเมื่อกี้ยังไงนะ มันไม่ต่างนะ เพราะว่าตอนที่มันปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนะครับ ว่าถ้าผมใส่แล้วมันจะเป็นยังไง มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม คือมันจะตัดเสียงรบกวนภายนอกออกไปแทบจะหมดเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าใครได้ฟังมาตลอดทั้งคลิปก็คงจะพอได้ยินนะว่ามันมีเฮ้ยเสียงรบกวนภายนอก พวกอาจจะมีเสียงซ่าบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรพวกนี้นะ เสียงพัดลมเสียงพัดลมอะไรก็ว่าไป แต่พอผมเปิดปุ๊บ ก็อย่างที่เห็นนะ ตอนนี้ผมปิด ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กลับเป็นแบบเดิมอีกแล้วนะครับ พอผมเปิด ก็จะเป็นแบบนี้นี่แหละนะครับ นี่คือฟิลเตอร์ตัวเดียวที่ผมใส่นะครับ ไม่ได้ใส่อะไรมากไปกว่านี้แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรด้วยนะครับ คือกดใส่ปุ๊บก็ปล่อยให้เป็น default ไปเลยนะ ปกติไปเลย เอาล่ะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูในเรื่องของการถ่ายทอดสดกันบ้างดีกว่า เผื่อบางคนแบบ เฮ้ยเรารู้แล้วว่าเราต้องตั้งค่าอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่อยากจะลองของจริงนะว่ามันจะเป็นยังไง ผมมีที่ที่หนึ่งนะให้ไปลอง แนะนำว่าเป็นใน YouTube นะครับ ก็กดเข้ามาแล้วก็ไปที่สตรีมมิ่งแบบสดนะครับ อันนี้คือลองแบบลองคนเดียวเลยนะ แบบไม่ต้องให้ใครมาดูหรืออะไรนะครับ ก็เข้าไปที่ตรงนี้นะ แล้วก็เพิ่มเหตุการณ์เข้าไป ตรงนี้แค่ตั้งเป็นไม่แสดงนะครับ คนอื่นจะได้ไม่ต้องเห็น แต่ว่าตั้งส่วนตัวไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าตั้งส่วนตัวเราจะสดไม่ได้นะ กดไป ตรงนี้ก็จะเป็นให้เราเลือก Preset นะครับผม หลายๆคนอาจจะเลือกการประมวลผลขั้นพื้นฐานนะครับ แต่ว่าของผมจะเลือกเป็นแบบกำหนดเองนะครับ แล้วก็สร้างอันใหม่ขึ้นมานะครับผม อยากจะเอาแบบเท่าไหร่นะ โฟร์ เค เลยไหม <laughs> ไม่ใช่ โหดเกิน อ่ะ หนึ่งพันแปดสิบ แล้วก็กดไป ติ๊กถูกไปนะครับ แล้วก็บันทึกไปว่าอะไรก็ได้นะครับ เอาที่สบายใจ กดบันทึก จากนั้นเราก็ copy stream ตรงนี้นะครับ ไปใส่ใน OBS นะครับ กดไปที่ stream แล้วก็วางลงไปเลยฮะ ถ้าเราไม่มั่นใจว่าถูกหรือเปล่าก็กดโชว์ได้ครับ แล้วมาดูว่าถูกไหมนะครับ จริงๆแล้วคีย์นี้มันควรที่จะเก็บเก็บให้เป็นความลับนะครับ ไม่ควรให้ใครเห็นคีย์พวกนี้นะครับ เพราะถ้ามีใครเห็นแล้วเกิดพิมพ์ใส่เข้ามาเขาก็สามารถถ่ายทอดสดในช่องเราได้โดยที่เราไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะ อ๋อตรงนี้อย่าลืมเลือกเป็น YouTube ด้วยนะ ก็กด Apply ไปแค่นี้แหละนะครับ จากนั้นก็กด Stream Start Stream ไปเลย กดบันทึกด้วย ตรงนี้ถ้าเป็น OBS นะครับ เราต้องมากดดูตัวอย่างก่อน คือหลังจากที่เรากด Start Streaming ไปแล้วเนี่ย สดมันจะยังไม่เริ่มนะครับ เราต้องมากดดูตัวอย่างตรงนี้ก่อนนะ รอสักพักหนึ่งมันถึงจะกดได้นะ พอเรากดดูตัวอย่างเสร็จปุ๊บ สักพักหนึ่งมันก็จะกดให้เราเริ่ม stream นะครับ พอเรากดเริ่ม stream ปุ๊บ แล้วมีแถบเวลาวิ่งตรงนี้ปุ๊บ นั่นหมายความว่าเรา stream จริงๆแล้วนะครับ และถ้าเราต้องการจะหยุดก็กดตรงนี้ด้วยนะครับ ถึงจะหยุดได้ กดหยุดแค่ในโปรแกรมไม่ได้นะครับ นี่สำหรับ OBS นะ แต่ถ้าเป็นใน XSplit มันคือถ้ากดสดปุ๊บมันก็ไปเลยนะ บอกกันไว้ก่อนนะ เผื่อใครงงว่าเราก็กด stream แล้วนี่หว่า ถ้าทำไมภาพมันไม่มา ทำไม stream ยังไม่ยังไม่เริ่มอีกนะครับ มาเริ่มตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ด้วย แค่นี้แหละ เราก็สามารถทดสอบ stream ของเราได้เองแล้วว่าเออ เฮ้ย ภาพมันชัดไหม กระตุกหรือเปล่า เน็ตพอจะดูได้หรือไม่นะครับ ถ้าหากว่าเราตั้ง bitrate ไว้ประมาณนี้นะครับ พอเราได้ preset ประจำตัวแล้วก็ลงสนามจริงได้เลยฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับ ส่วนใน Twitch นะครับ ก็ให้ไปที่ Dashboard นะครับ แต่ว่าใน Twitch มันจะไม่มีตั้งเป็นส่วนตัวนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทดสอบอะไร คนอื่นก็จะดูด้วยได้นะครับ ก็พอเรากดไปที่ Dashboard เสร็จปุ๊บ ตั้งชื่อตั้งอะไรให้เรียบร้อย จากนั้นก็กดไปที่การตั้งค่า แล้วก็รหัส stream ครับผม แสดงรหัส แล้วก็กดว่าฉันเข้าใจนะ แต่ผมจะไม่กดนะครับ อย่างที่บอกว่าถ้าผมกด Key Stream ก็จะปรากฏออกมานะครับ จากนั้นก็ให้เรา copy Key Stream เนี่ยไปใส่ใน OBS เช่นเคยนะครับ แล้วก็เลือกเป็น Twitch เลือกเป็นเซิร์ฟเวอร์ แนะนำว่าสิงคโปร์ แล้วแต่นะ เอาแถวๆบ้านเรานี่แหละนะ แค่นี้แหละ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะ ในการถ่ายทอดสดใน YouTube แล้วก็ Twitch นะครับ ส่วน Preset ผมก็ได้บอกไปข้างต้นนะว่าผมใช้อะไรบ้าง และก็อย่างที่บอกนะว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแค่แนวทางเฉยๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องตั้งค่าตามผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ไปปรับแต่งกันเอาให้เข้ากับสเปคคอมของตัวเองดูนะครับ แล้วก็เน็ตด้วย บางคนอาจจะเลือกเป็น encoder เอ็น วี ที่ใช้การ์ดจอนะครับ แต่ว่าจะเน้น bitrate สูงๆ อันนั้นก็ต้องมาดูด้วยว่าในมุมมองของคนดูมันดูได้ไหมนะ เพราะว่ายิ่งเรายิง bitrate ไปสูง แน่นอนว่าเน็ตของคนที่ดูเนี่ยก็ต้องเร็วด้วยนะครับ แต่เอาจริงเน็ตสมัยนี้มันเร็วอยู่แล้วแหละ คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ อีกอย่างหนึ่ง Twitch เองก็ค่อนข้างดีแล้วนะ เอาตรงๆ Twitch ทุกวันนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ ดูได้สบายแล้วนะครับ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจว่าคนจะดูได้ไหมก็ลองไปเป็นแบบ เอ็กซ์ สองหกสี่ ดูนะครับ เน้น bitrate น้อยๆ แต่ว่าอาจจะกิน ซี พี ยู เยอะหน่อยนะครับ แต่ภาพก็ชัดขึ้นอยู่กับ Preset ด้วยนะที่ตั้งเอาไว้ ก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ไปลองกันดูนะครับ ดูว่าแบบไหนดีที่สุดสำหรับฮาร์ดแวร์ที่เรามีอยู่นะครับ เดี๋ยวนี้การถ่ายทอดสดก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่สิ่งที่ยากก็คือทำยังไงให้มีคนดูนะ โอ้จะกดแรกหนาวเอฟเฟกต์เนี่ย โอเค หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ไม่กับใครคนใดก็คนหนึ่งนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ถ้าใครอยากจะรู้อะไรก็ถามได้นะ เกี่ยวกับโปรแกรม OBS นะครับ ถ้าตอบได้ก็จะตอบ ตอบไม่ได้ก็จะไม่ตอบนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม see you later bye.